สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ก็คงจะเป็น หัวเรื่อง ศักยภาพเยาวชนไทยสู่อาเซียนเป็นตอนที่สามนะครับเราได้นำเสนอต่อท่านผู้ชมที่เคารพไปแล้วสองตอนด้วยกันนะครับซึ่งคงไม่จำเป็นต้องสรุปอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะคราวที่แล้วก็เราก็พยายาม ผสมผสานในมุมกว้างว่าปัญหา จากสถานการณ์โลกมันมีผลกระทบต่อเยาวชนไทยอย่างไรแล้วก็มุมมองที่เกิดจากมีเยาวชนต่างชาติเข้ามาศึกษาหาความรู้ภายในประเทศและเมื่อเรามองย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับ การเติบโตของเยาวชนไทยเนี่ย แม้ว่าในภาพรวมเราก็มองว่าเยาวชนไทยของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันในแง่ของปัจเจกคือบุคคลที่เดียวต่อเดียวใช้คำง่ายๆอย่างนี้เราไม่ได้แพ้ใครเลยแต่บางครั้งเนี่ย ในสังคมซึ่งซึ่งมีความหลากหลายอะไรต่างๆเนี่ยบางทีทำอาจจะทำให้เยาวชนเราเนี่ยบางที หลุดไปตามกระแสบางกระแสบ้างนะครับซึ่ง ต่อไปนี้ใน ช่วงที่สามเนี่ยครับเราจะมาพยายามย้ำให้เห็นว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย เราคาดหวังอะไรที่จะให้เยาวชนไทยเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งที่ จะทำให้เป็นสังคมที่อุดมปัญญาที่ก้าวหน้าทันต่อเหตุการณ์และเป็นเยาวชนไทยที่เป็นตัวอย่างสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีความไปได้เป็นไปได้ไหมนะครับ ท่านผู้ที่มาเป็นวิทยากรก็เช่นเคยครับที่ผมขอเรียนแนะนำให้ท่านได้รู้จักคือดร.วีรชัย กู้ประเสริฐนะครับสวัสดีครับครับก็รบกวนอาจารย์มานะสองตอนครั้งนี้เป็นตอนที่สามนะครับ
สวัสดีครับ ครับ ยินดีครับ ครับ
ท่านอาจารย์วีรชัยเนี่ยท่านเป็นที่ที่ปรึกษาพัฒนา ทุนมนุษย์และการจัดการความรู้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับประสบการณ์อันยาวนานในความเป็นครูบาอาจารย์ของท่านนะครับและการตื่นตัวในการติดตามเหตุการณ์อะไรของท่าน ในความแตกฉานหลายอย่างหลายประการทำให้ท่านมีมุมมองและมีมิติแง่คิดและผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่ารายการคิดเพื่อชาติของเราทุกครั้งเนี่ยเรายินดีที่จะให้ท่านผู้ชมซึ่งมีความคิดเห็นเพิ่มเติม
อืม
หรือมีความเห็นอันใดซึ่งอาจจะแตกต่างไปจาก
อืม
ของเราเนี่ยครับได้สะท้อนความคิดเห็นเข้ามาเพราะเราถือว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยความแตกต่างทางความคิดเห็นเนี่ยคือความก้าวหน้า
อืม
คือการต่อยอดทางปัญญานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรายินดีเลยครับ ถ้าหากท่านจะมีมุมมองอะไรซึ่ง พิเศษหรือแตกต่างหรืออาจจะเห็นว่า
อืม
สามารถจะต่อยอดมาได้สมบูรณ์กว่าที่เราคุยกันอยู่
ครับ
นะครับอาจารย์วีรชัยครับเอาละครับทีนี้ก็เข้ามาสู่สิ่งที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับแต่ท่านอาจารย์วีรชัยคือว่าเอาละเมื่อเรามีมุมมอง
ยินดีครับ
อนาคตของเยาวชนตามที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วคราวนี้ณวันนี้ อาจารย์มองว่า สังคมเนี่ยอยากเห็นเยาวชนไทยของเราเนี่ย เป็นอย่างไร
อืม
ก้าวหน้าทันเหตุการณ์มีจิตสำนึกมีความเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่อาจจะเรียกเป็นสมรภูมิรบพูดกันมาดูเคร่งครัดไปหน่อยในใน กลุ่มสมาชิกของประชาชาติอาเซียนซึ่ง
อืม
หลายๆประเทศก็มองประเทศเราเนี่ยในฐานะความเป็นผู้นำมาไอ้ความเป็นผู้นำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การบริหารจัดการของประเทศแต่หมายถึงองคาพยพของการศึกษาหาความรู้และท้ายที่สุดที่เราพูดกันคือ
อืม
ภาวะผู้นำของเยาวชนไทยเนี่ยมันจะสร้างให้แข็งแกร่งขึ้นได้ไหมตรงเนี้ยเชิญอาจารย์ครับ
อืม ครับ ครับขอบคุณครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับก็ เอ่อผมคิดว่าวันนี้ท่านอาจารย์ตั้งคำถามได้ถูกใจผม มากทีเดียว
ผมเอาคำถาม
<laughs> ครับ
ใหญ่ๆสำคัญสำคัญเยอะๆมาโถมโถมถาใส่อาจารย์
ครับ ครับ ยินดีครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดคำว่าผู้นำเนี่ย เป็นคำที่ผมเองเนี่ย เอ่อคิดว่าเป็นคำที่มีความหมายสูง มีความหมายทั้งเชิงกว้างและเชิงลึก เราเราพูดถึงเยาวชนเรามักจะพูดเสมอว่าอาจารย์จำได้เยาวชนคือผู้นำ ของประเทศในอนาคต ใช่ไหมครับ
หรืออนาคตของชาติก็คือเป็นบุคคลกลุ่มบุคคลที่เป็น
อ่า เพราะฉะนั้น ครับเยาวชนในวันนี้เนี่ย
ครับวางแผนอนาคต
เอ่อท่านทั้งหลายที่ชมนะครับผู้ปกครองก็ดีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านเยาวชนเองเนี่ย ท่านมีอาจารย์คิดดูท่านมีจิตสำนึกเรื่องนี้อยู่ในตัวเนี่ย เช้าขึ้นมาผมยกตัวอย่างนะนี่ simple ง่ายที่สุดเลย พอเวลาแปดโมงเช้าร้องเพลงเคารพธงชาติ ปฏิญาณตนซะหน่อย เอ่อ ผม จะเป็นผู้นำที่ดีนะของสังคม ในอนาคต อะไรก็ตามแล้วแต่จะคิด
ผมจะรับใช้สังคม
อ่า
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรก็ว่าไปอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะ อะไรก็ว่าไปผมว่า การทำการการได้เปล่งวาจาเหมือนเราอาจารย์คงคงนึกถึงในอดีตถ้าว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นลูกเสือเขาเรียกปฏิญาณตน
อืม
อาจารย์เรียนลูกเสือมา
ของของลูกเสือ
ปฏิญาณตนนั่นหมายถึงว่าการบอกกับตัวเองอันนี้สำคัญนะครับอันนี้เป็นเป็นต้องเรียนว่าเป็นเอ่อมันเป็นทักษะการโค้ช ผู้นำแบบหนึ่ง
อืม
ที่ให้ผู้รับการโค้ชเนี่ย พูดออกมา เพราะเพราะคนเราโดยโดย มนุษย์เนี่ยเราจะพูดอะไรสักอย่างต้องคิดก่อน ไม่มากก็น้อย ถึงเราพูดได้ยินว่า
จะต้องนึกอะไรสักอย่างขึ้นมา
อ่า ไม่คิดอาจจะมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่มันต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองในสมองในปัญญาออกมาว่าจะพูดอะไร
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่ให้นักเรียนเยาวชนเนี่ยปฏิญาณตน
อืม
ฉันจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทย ฉันจะเป็นคนที่ดีเป็นผู้นำที่ดี ของหมู่บ้านนะของโรงเรียนของสังคมเพราะว่า อันนี้ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงให้คำถามว่าจะสร้างผู้นำต้นแบบทำยังไง อันนี้เป็นวิธีหนึ่งของการสร้าง ผู้นำอย่างง่ายๆนะครับ
คืออย่างอย่างง่ายๆโดยอะไรเขาเรียกว่าผ่านความรู้สึกในชีวิต ธรรมดาสามัญ
อ่า
โทษอาจารย์พูดงี้ปั๊บผมเนี่ยนึกถึงผมขอยกตัวอย่างนิดนะครับอาจารย์เพื่อให้เข้าในในบรรยากาศ
ครับ ครับ ครับ
ผมดู ฟุตบอลที่เราแข่งที่กำลังแข่งอยู่ขณะนี้นะฟุตบอลยูโร
อ่า ครับ อ่า
อะไรต่างๆเนี่ยนะสิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลานักฟุตบอลมายืนเรียงแถวนะครับแล้วก่อนจะลงมือแข่งขันเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่
เขาเปิดเพลงชาติให้แต่ละชาติแล้วสิ่งที่ผมได้ได้ซึมซับได้เห็นนะซึ่งซึ่งโทษ
ใช่ ใช่
ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเออ คือหมายความว่า ประเทศบางประเทศเนี่ยไอ้ความมุ่งมั่น
อืม
บางทีมาแสดงออกทางสีหน้าแววตา
อ่า
เช่นอย่างในช่วงที่ร้องเพลงชาตินะครับเพลงบางชาติเนี่ยไม่อยากยกตัวอย่างเพราะท่านยกตัวอย่างไปเดี๋ยวจะกลายประเทศนั้นแหมเขาเขาเขามีความ อะไรผูกพันกับชาติมากกว่าอีกประเทศอะไรเงี้ย
อ่า
บางชาติเนี่ยระหว่างที่ร้องเพลงชาติเนี่ยนะ เกือบทุกคน อย่างที่อาจารย์คำว่าเปล่งเสียงหรือพูดออกมา
ใช่ใช่
ระหว่างพูดออกมาเนี่ย เมื่อวันซืนนี่เองผมดูมีชาติหนึ่งเนี่ยพอเขาโคลสเข้าไปจับ
ครับ
นะแล้วระหว่างร้องเพลงเนี่ย น้ำตาซึม
อ่าผมผมเคยเห็น
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยซึ่งอาจารย์ผมกำลังจะจะจะมองว่า
ครับ
เนี่ยสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ย คือสมมติว่าเข้าแถวนะเคารพธงชาติเนี่ยการร้องเพลงการให้ นักเรียนเนี่ยเปล่ง
อ่า
วาจาออกมาจากจิตสำนึกเพราะเพลงชาติเป็นเพลงที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านเมืองเพราะงั้นการออกเสียงการร้องเพลงต้องด้วยนะจิตวิญญาณ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
จิตสำนึกเพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยผมว่าถ้าเริ่มต้นตรงเนี้ยนะแล้วก็ต่อมาอย่างสมัยผมเรียนเนี่ยก็มีสวดมนต์
เป็น อะไรครับ อ่า
สวดมนต์ก็เปล่งเสียงนะนะ
ครับ ครับ
สวดบทธรรมะอะไรสั้นๆนะสัก
ครับ ครับ
ตอนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการสร้างแล้วก็เปล่งเสียงให้ชัดเจน
อ่า อ่า
ด้วยความรู้สึกจากใจจริงตรงนี้อาจารย์ว่าเป็นการเริ่มต้นตามที่อาจารย์ว่าไหม
นี่ไงฮะ ใช่ ถูกต้องเลยฮะอันนี้นี่
อ่านี่เป็นเรื่อง
นี่เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
อืมอืม
หลักการสร้างผู้นำด้วยวิธีการโค้ชด้วยการให้ ผู้รับการโค้ชเนี่ยคิดและเปล่งวาจาออกมาเหมือนกับเป็นการบอกตัวเอง
อืม
ถ้าภาษา
อืม
ในภาษากระบวนการ coaching coaching process ก็เรียก self talk
อืม
หัดพูดกับตัวเอง
คือคือเปล่งสิ่งที่ออกจากใจมา
ครับ ใช่เพราะฉะนั้น
ก่อนจะเริ่มวันใหม่ก่อนจะเข้าไปสู่กระบวนการต่างๆ
เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยนี่นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างผู้นำต้นแบบ
อืม
ที่เราเรียนอาจารย์
อ่าอ่า
และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างจิตสำนึกที่ดีและถูกต้องให้กับเยาวชนไทย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของอันนี้ฝากเผื่อคุณครูท่านดูทางรายการอยู่ เวลาเห็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเนี่ยนะฮะร้องร้องเพลงชาติ
อืม
ลองลองไปสังเกตนะฮะ
อืม
ว่าเขาร้องร้องด้วยแบบสักแต่ว่าร้อง
อืม
หรือร้องด้วยจากจิตใจที่มันมีจิตสำนึก
จากความเชื่อมั่นนะ
อ่า แต่ถ้าเขาถ้าเขายังไม่มีความรู้สึก มีส่วนร่วมในความเป็นชาติ
อืม
ไทยก็เป็นหน้าที่ของคุณครูอีกแหละครับ
อืม
หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เห็น
ต้องพยายามพยายามกระตุ้นให้เกิดความรู้สึก
อ่าที่ที่จะต้องไปหากุศโลบายอะไรบางอย่างทำให้เขาเข้าใจได้ว่า
อืม
หนูโชคดี
อืม
ที่เกิดมาเป็นคนไทย
อืมอืม
ดียังไงก็ต้องอธิบายกันสักนิดนะนะ
อืมอืม
มีโชคดียังไงที่เกิดเป็นคนไทย
อืม
มีอุดมสมบูรณ์มีคุณพ่อมีครอบครัวมีอะไรเพียบพร้อมมีความสะดวกสบายมีอะไรก็แล้วแต่ ที่ชาติอื่นบางชาติเขาไม่มีเหมือนเรา อันนี้เป็นการปลุกจิตสำนึกความรักชาติโดยง่ายๆอันนี้คือสร้างผู้นำต้นแบบที่
อืม
ข้อที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เราต้องนับหนึ่งตรงนี้ให้ตุให้ให้ถูกต้องก่อน ถ้านับหนึ่งถูกต้องได้ถึงจะก้าวไปข้อสองข้อสามข้อสี่ นะครับเพราะอันนี้เป็นเป็น เป็นวิธีการง่ายที่สุด
เป็นเป็นเป็นเบื้องแรกนะของการสร้าง
ครับ
ภาวะผู้นำ
ตอนนี้ การเปล่งวาจาอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยคนชาติไหนก็ตามเวลาร้องเพลงชาติของตนเองเนี่ยจะรู้สึกภาคภูมิใจอาจารย์สังเกตนักกีฬาไทยก็เช่นเดียวกันที่อาจารย์เห็น
ไอ้ตรงนี้ผมเห็นว่ามันเป็นแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเวลา ได้รับเหรียญ
ครับ
นะได้รับเหรียญทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้เหรียญทองหรือการชนะเป็นที่หนึ่งในการแข่งขันอย่างเทนนิสเหมือนกันนะผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยเขาจะบรรเลงเพลงชาติ
ครับ อ่า อ่า ครับ
ในช่วงบรรเลงเพลงชาติเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับสีหน้าแววตาต่างๆเนี่ยแล้วกล้องเนี่ย
อ่า อ่าอ่า ตอนนี้
เขาจะจะพยายามสะท้อนให้เห็นเลยว่าความรู้สึกของผู้ที่ ทั้งตลอดเวลาของการฝึกฝนมันเนี่ยณวันนี้เองประสบความสำเร็จที่ต้องการแล้วเช่นเป็นเป็นแชมเปี้ยนในเทนนิสในในศึกครั้งนี้
ครับครับ
วิมเบิลดันหรือว่าออสเตรเลียนโอเพ่นหรือว่าได้เหรียญทองในการยกน้ำหนักโอลิมปิกอะไรเนี่ยมันสะท้อนแล้วตรงนี้มันเป็นสิผมว่ามันมีคุณค่าและไม่แต่เพียงว่า บุคคลผู้นั้นซึ่งได้รับเกียรตินะอาจารย์นะที่ได้ยืนแล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองและสีหน้าแววตาน้ำตาคลอเนี่ยผู้ดู
<laughs> ดูด้วย
อาจารย์ผู้ดูอาจารย์กำลังบอกว่ายกตัวอย่างในการสร้างผู้ผู้ดูที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็จะพลอยมีความรู้สึกไปด้วยโอ้โหเนี่ยนี่เป็นความเป็นความยิ่งใหญ่ของบุคคลคนนี้เราเองเนี่ยทำยังไงเมื่อเป็นเยาวชนนะจะเป็นแบบนี้บ้าง
ได้ไปด้วย อ่าอ่า ครับ อ่า
ผู้สูงอายุเช่นเป็นผู้ปกครองหรือหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีตื้นตันนี่นี่นี่คือนี่คือชาติของเรานี่คือชาติไทยซึ่งสามารถไปยืนหยัด
ครับ
ความยิ่งใหญ่เนี่ยในท่ามกลางนานาชาติได้
อ่า
อาจารย์ไหม
มันก็กลับมาตรงที่ว่า
ไอ้เนี่ยเป็นเป็น
เอ่อ มันเป็นการเขาเรียกว่าปลูกฝังจิตสำนึกและขณะเดียวกันมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนี่เรื่องใหญ่ เยาวชน โดยทั่วไปเนี่ยต้องการแรงบันดาลใจ โดยตามวัยนะฮะเพราะเขายังไม่ทราบดีว่าเอ๊ะเขาควรจะคิดและทำอะไรที่มัน
อืม
ที่ดีที่เหมาะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ที่เราจะต้องทำก็คือว่าทำให้เขารู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะเดินไปข้างหน้า
อืมอืม
และการเดินไปข้างหน้าเนี่ย ก็คือต้องเดินไปข้างหน้าด้วย ความรู้สึกนึกคิดที่ดีและถูกต้อง
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่
อืม
นะครับถ้าเด็กเยาวชนถูกการปลูกฝัง
อืม
อย่างที่เรากล่าวกันเนี่ยนะครับ แล้วเขาเห็นตัวอย่าง
อืมอืม
ของนักกีฬาก็ดีแล้วก็ดีนะครับ
อืม
เอ่อที่ประสบความสำเร็จก็ต้องถามคำถามกับที่นักเรียนว่า เอ่อหนูนักเรียนอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างไหม
อืม
และคิดไหมว่าเบื้องหลังของความที่ประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
หรือแม้กระทั่งในหน้าที่การงานเนี่ยเนี่ย
อืม
มันมาได้ยังไง อันนี้แหละครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มหล่อหลอมเด็กให้
นี่อาจารย์พูดตรงนี้มาผมนึกถึง ตอนที่นักบินอวกาศสหรัฐ
อ๋อ
ที่เดินทางมามาเมืองไทยนะแล้วก็ไปพูดที่ หอดูดาว อยู่ที่สุขุมวิท
อ๋อครับท้องฟ้าจำลองนะ
อ่าท้องฟ้าจำลองแล้วก็แล้วก็ พูดให้ฟังว่าว่าตัวเองเนี่ยได้ขึ้นไปบนอวกาศนะประสบความสำเร็จอะไรอย่างไร แล้วเสร็จแล้วเขาก็เปิดโอกาสให้ถาม ก็จำได้ว่าในข่าว มีเด็กนักเรียนไทยเนี่ย ยกมือขึ้นถาม
ครับ
บอกว่าเนี่ยแล้วแล้วก็ เขาเนี่ยคือเหมือนกับเยาวชนไทยกันเนี่ยจะสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างไร
<laughs>
ได้อย่างไรนี่ตรงที่อาจารย์พูดเสร็จแล้วก็นักบินอวกาศสหรัฐตอบว่าไงมา
ดีมากเลย
ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนิด บอก you got to have a dream and your dream must come true ใช่ไหมคือไอ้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 ตรงเนี้ย
<laughs> นี่แหละครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นความเป็นการพูดที่เด็กเนี่ยพอได้ยินปั๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยเฮ้ยมันไม่ได้ยากอะไรนะเราฝันหรือเปล่า
อ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมถ้าเรามีความฝันและความมุ่งมั่นมันก็สำเร็จได้เหมือนในอเมริกาเขามีรายการ อันหนึ่งเรียกว่า American Dream
อ๋อครับ
ใช่ไหมคือเอาคนอเมริกันในทุก
ครับ
all walk of life ทุกสาขาอาชีพมาแล้วก็ให้มาสะท้อนออกรายการ
อืม
ว่าตัวเองฝันยังไงและตัวเองประสบความสำเร็จยังไงนี่ก็เพื่อเพื่อเสริมที่อาจารย์กำลังพูดเชิญอาจารย์ต่อไป
ครับที่ ถูกเลยฮะการเอาผู้ที่อยู่ในสาขาอาชีพหลากหลายเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับมาถ่ายทอดความรู้สึก
อืมอืมอืม
อันนี้เป็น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 สิ่งที่ทำได้ไม่ยากนัก
อืม
จะเป็นเอ่อระดับ จังหวัดนะ
อืมอืม
ระดับอำเภอ
อืมอืม
ระดับประเทศก็ได้
อืมอืม
ระดับนานาชาติก็ได้อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ระดับระดับโลกระดับนั้น
อืม อืมอืม หรือแม้แต่ระดับเล็กๆจากประชาชนที่หาเช้ากินค่ำแล้วเขา
นะฮะ อ่า อ่าหรือ อ่า
ประสบความสำเร็จภูมิใจอะไร
ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
คือผมจะเรียนว่าเพราะฉะนั้นกระบวนการสร้างผู้นำต้นแบบเนี่ย
อืม
มีองค์ประกอบ นะฮะอยู่พอสมควร
อืม
อันที่หนึ่ง
เชิญเลยครับ
ความพร้อม ของคุณครู อันนี้เรื่องใหญ่
อืมอืมอืม
ครูเนี่ยจะเห็นว่าโดยเฉพาะยุควันนี้เนี่ยคุณครูบทบาทหน้าที่เนี่ยต่างจาก บทบาทคุณครูในอดีต อย่าง ชัดเจน เมื่อก่อนนี้ นักเรียนจะทำอะไรก็จะ ทำตามที่ครูบอก
ฟังครูอย่างเดียว
<laughs> จะมีคำหนึ่งนี่ฝรั่งนะฮะเป็นคนต่างประเทศเขาทำงานวิจัยมาพอดีผมได้อ่านเขาบอกว่า คนไทยเนี่ย ดูเหมือนว่า ทำงาน ด้วยตนเองเนี่ยไม่ค่อยจะได้ รอคำสั่ง
อืม
หรือรอเขาเรียกภาษาอังกฤษ instruction
อืม
คำแนะนำก่อน
อืมอืม
ไม่กล้าจะเดิน อาจจะกลัวผิดกลัวอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
ไม่มีความเขาเรียกว่ากล้าหาญมากพอที่จะ
ไม่กล้าที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองอ่า
เดินออกไปนอกกรอบอะ แต่โอเคไอ้คำว่านอกกรอบก็ไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แต่ว่าการนอกกรอบนี้เพื่อจะในเชิงสร้างสรรค์นะฮะ เพื่อจะไปรู้เป้าหมายที่อาจารย์พูดมีความฝันของ เยาวชนไทยที่ไปถามนักบินอวกาศเนี่ย
แรงบันดาลใจอืม
นี่นะฮะว่าเอ๊ะ เราจะเป็น
อืมเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่า
ผู้อย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเอ่อคุณครูพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะอันนี้ต้องเรียนว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่คุณครูอย่างเดียวคุณครูคงไม่พอ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านถ้า ถ้าถ้าท่านได้ชมรายการอยู่ก็จะเรียนว่าการสร้างผู้นำ เยาวชน ใน ศตวรรษหน้านี้นะ อย่างที่เรียนมันเป็นยุคข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นผู้ที่มีบทบาทสำคัญเนี่ย บ้านเนี่ยเป็นสถาบันครอบครัวที่สำคัญมากในการที่จะช่วยสร้างผู้นำ การ ชี้แนะ การให้โอกาสการเปิดเวทีให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในชีวิต การเรียนสมมติตัวอย่างของเขาเอง ก็มีส่วนยังมีอาจารย์คุณทราบมีบางครอบครัวยังรู้สึก เรียนตามที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียน <laughs> ก็ยังมีบ้างนะครับที่ผมแต่ก็เริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงเพราะว่าเด็กเริ่มเพราะเด็กเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นมามาบอกผู้ปกครองว่าเรียนนี่แล้วไปทำอะไร
อ่าอ่า
มันจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เยาวชนเป็นตัวตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ อันอันถัดมาก็คือมีเป้าหมายที่ผม
อืมกำหนดเป้าหมายในชีวิต
แรงบันดาลใจนะ มีความฝันมีเป้าหมายมี
อืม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 
แรงบันดาลใจละข้อที่สอง
อ่า
เยาวชนไทยเนี่ยถ้าที่ผม คุยกับทั้ง stakeholder อะไรกันผู้มีทั้งอาจารย์ทั้งครูทั้งอะไรเนี่ยนานาชาติในอาเซียนผมก็เดินทาง
อืม อืม
หลายๆประเทศเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ก็ผ่านประสบการณ์เอ่อ
หรือแม้กระทั่งผมทำงานที่บริษัทเยอรมัน
มากมายอ่าอ่า
ก็เขาก็บอกว่า สิ่งหนึ่งที่ ที่จะเดินไปได้นะจากวันนี้ไปสู่อนาคตเนี่ย
อืมอืมอืม
มันต้องเดินด้วยความมีวินัย <laughs> มีวินัยนี่วินัยนี่วินัยหมายถึงวินัยของตัวเองนะฮะ
อืม อืมอืม
อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องเคารพธงชาติตอนเช้า เอ่อ เขาเรียกว่า ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก agenda หรือว่าสิ่งที่จะปฏิบัติตนในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนเนี่ยมันแทบจะต้อง เขาเรียกวาง structure วางโครงสร้างมันไว้ให้มัน ค่อนข้าง เอ่อมีความชัดเจน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมาย
เหมือนคล้ายๆโทษเหมือนเป็นอะไร
นะฮะ
แมนนวลหรือหลักปฏิบัติที่กำหนดไว้ซึ่ง อยู่ในใจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เช่นความรู้สึกในการที่ต้องพอเช้าเนี่ยต้องเคารพธงชาติต้องร้องเพลงนี่ไม่ครับต้องอยู่ในวิถีชีวิตและสิ่งเหล่านี้เราต้องปฏิบัติ
ยังยัง อ่า ครับ อย่างยกตัวอย่างถ้าเราเราก็มองว่าโลกทุกวันนี้เขาเรียกว่าเป็น knowledge based economy เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เป็นสังคมยุคข่าวสาร
อืมอืม อืม
ถ้าสมมตินะฮะ
อ่า
คิดง่ายๆนโยบายของโรงเรียน
อืมอืม
ทั้งแห่งในโรงเรียนประจำจังหวัดบอก
อืม
นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือในแต่ละวันกี่หน้า สมมติตามลำดับชั้นนะแต่ประถมถึงมัธยมนะ
อืม
สิบหน้าสำหรับประถม
อืม
ยี่สิบหน้าสำหรับมัธยมต้นสามสิบหน้าสำหรับมัธยมปลายแล้ว นี่กลับไปนี่พยายามรับประยุกต์กับ local wisdom หรือว่า Thai wisdom อ่านแล้วจับใจความให้ได้ จะอ่านได้หรือจะฟังสื่อก็ได้หรือกำหนดอะไรก็ตามให้เขารู้สึกหัด ฝึกที่จะ คิดด้วยตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนำมานำมาเสนอ
อืม
กับครูเพราะว่านี่ก็เป็นง่ายที่สุด
อืม
ที่จะฝึกวิธีการเป็นตัวของตัวเอง
อืม
แสวงหาความรู้ตัวเอง คิดวิเคราะห์ด้วยตัวเอง นำเสนอเป็น
อืมอืมอืม
ผมว่านี่ก็เป็นพื้นฐานง่ายที่จะสร้างผู้นำเยาวชนในทุกระดับแม้กระทั่งมหาวิทยาลัย เวลาผม คุยกับนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทบอก เวลาเราให้ บทความไปอ่านแล้วก็ต้อง
อืม
บอกว่าบทความเนี่ยนะไม่ต้องมา ไม่ไม่ไม่ใช่มาอ่านในห้อง ต้องให้ไปล่วงหน้า ที่คาดมาที่มาในห้องเนี่ย เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อ interactive ละ
เอาสรุปประเด็นที่ตัวเองอ่านมามาลองคุยกัน
เอาประเด็นของตัวเอง
อ่า
แล้วเราพัฒนาเขาด้วยการ
มีมุมมองยังไง
ให้ ให้ให้ให้ความอะไรอ่ะสนับสนุนให้ความดีให้คะแนนก็ตามตามสิ่งที่เอามา participate ในคลาสเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องไปมีวินัยในการที่อ่านของตัวเองเอาประเด็นของตัวเองมา
อืม
นั่นแสดงให้เขารู้จักเขาจะเริ่มมีมุมมองตัวเขาว่า
อืม
เขาอ่านแล้วเขาได้อะไร
อืม
แล้วพอเขามาปะทะ ความรู้กับคนในห้องเนี่ย
อืมอืม
มันจะแตกฉานมากขึ้น
อืมอืม
มันจะเห็นมุมมองคนอื่นมากขึ้น
อืม
แล้วก็คนอื่นก็จะเห็นมุมมองเรา อันนี้คือวิธีหลักการง่ายๆในการ อะไรเรียกว่า
เป็นเป็น
สร้าง
เป็นพื้นฐาน
ความรู้ใหม่
การสร้างซึ่งความจริงโทษเวลาหมด
ครับ ครับ
ความจริงสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยของเรามีเรียกว่าอ่านเอาความสมสมัยก่อนนะอ่านเอาความเอออ่านอ่านเอาเอาเรื่องแล้วในเนี่ยก็ในหลักสูตรที่ภาษาอังกฤษที่เรา
อ่านเอาเรื่อง เอาเรื่อง
กำหนดไว้อย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษก็คือ
อ่า อ่า
comprehension
ใช่
คือคืออ่านเอาความอ่านเอาเรื่องแล้วเสร็จแล้วต้องเก็บมาแล้วนำเสนอได้แล้วต้องย่อได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรา
ครับ แล้วต้องย่อด้วย ต้องย่อความด้วยนะ
เราไม่ได้ย่อความไม่ได้ไม่ได้อ่านเอาความใช่ไหม
ครับ อ่า
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เวลาก็หมดซะอีกแล้วนะครับในตอนที่สาม เราคงจะนำเสนอต่อท่านอีกครั้งหนึ่งคราวหน้านะครับเป็น ตอนสุดท้ายเพื่อจะสรุปว่าถ้าเช่นนั้น เรามียุทธศาสตร์ชาติอย่างไร ในในแง่มิติของการพัฒนาเยาวชนขึ้นไปสู่เป้าหมายที่เราได้คุยกันทั้งหลายทั้งปวงทั้งสามตอนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.วีรชัย กู้ประเสริฐอีกครั้งครับที่กรุณามาให้ความรู้แก่เรานะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับและขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ